ใครวะ
เอาไหน
อันนี้
เดี๋ยวเอามาบาทหนึ่ง ดวงวันนี้ไม่ดีเลย โอกาสหน้าฟ้าใหม่ จิตใจโปร่งใสหายใจไม่ออก ค่อยมาลุ้นใหม่นะคะ bye bye จุ๊บจุ๊บ
เสียเอ้ย แม่ง
เอาไปกูให้มึง
เล่นกี่ทีไม่เคยได้เลยมึงโกงกูใช่ไหม
กูไม่ได้โกงมันมีคนเคยได้จริงๆนะเว้ยพี่จอร์จวินมอไซค์หน้าปากซอยอ่ะเขาได้ไปตั้ง1,000นะมึง
โอ้กูไม่ได้อ่ะ
เมียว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 อนาตาเซียอยู่ไหนลูกอนาตาเซียเมียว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 
มึงเรียกแมวทำไมอ่ะ
กูไม่ได้เรียกกูแถวนี้มันไม่มีแมว
ก็เมื่อกี้มึงเรียกแมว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 
กูไม่ได้เรียกมึง พี่คะ ขอยืมไมโครเวฟหน่อยค่ะ
เอาไมโครเวฟไปทำไม
ไมโครเวฟอะไร
ก็เมื่อกี้มึง
ผีเหรอ ผีเผลออะไรไม่มี3 วิอะไปหามิโกะมันต้องไปโดดน้ำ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 5 นาทีก็ถือว่าช้าเอางี้สิเรามาหาถึงตรงนี้อะปัญหาของพี่เลยที่จะมาใส่ชุดมาสคอตใช่ป่ะครับนิ่งๆสิคะเดี๋ยวภาพมันสั่นๆน่ารำคาญมาก